ใช้
เล่มที่หนึ่งถูกต้องถูกแล้วเจไดถูกแล้วครับ โอเคมา
ที่นี้ที่ครูก็ใช้ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับเท่านั้นแหละครับนักเรียน อ่ะทุกคนเปิดไปนะคะที่หน้าที่ห้า บทที่หนึ่งนับที่มากกว่าหนึ่งแสนนะคะ เนื้อหาคณิตเข้มข้นเนี่ยก็จะล้อไปกับวิชาคณิตพื้นฐานที่นักเรียนเรียนนะคะ แต่ลักษณะของคณิตเข้มข้นเนี่ยเราก็จะเป็นในลักษณะของการฝึก
ไม่หนูชาร์จแบตอยู่
นะคะ โจทย์
เดี๋ยวแบตหมด
ดูโจทย์กันสัก
เดี๋ยวแบตหมดลูก
นะ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังไปสำรวจก่อนนะเอ๊ะ
แป๊บนึง หกเก้า
ไหนแล้วครับ
เปิดไมค์หรือเปล่าเอ๊ะไม่ปิดไมค์นะ ไม่
อะไรอ่ะ
อันไหนอ่ะ
หน้าที่ห้าค่ะลูกหน้าที่ห้าเจอยังบทที่หนึ่งจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสน เจอยังคะ เจอไหม
เจอนะครับ
โอเคค่ะโอ้โหน่ารักที่สุดเลยช่วยตอบด้วย
คุณครูคะต้องใช้ปากกาเขียนใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมเลยใช้ปากกาเขียนนะคะ คุณครูขอสำรวจเพื่อนก่อนนะตอนนี้
ครูครับ
ยี่สิบ
และแบบฝึกหัด
ขาดอีกสิบ
ครูครับครูสอนคนเดียวกับของคณิตศาสตร์ธรรมดาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ใช่คนเดียวกันค่ะคนเดียวกัน
ครูครับแต่
ผมก็ว่าทำไมคุ้น
ครับ
คนเดียวกัน
เนี่ย
คนเดียวกันคนเดียวกันค่ะคุณครูสอนนักเรียนสองรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานการคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนั่นเองนะคะ
เนี่ย
นะแล้ว
ครูครับอันนี้คือ เขียนแบบใช้ดินต่อธรรมดาได้ไหมครับเนี่ยแบบเนี้ย
มีปากกาไหมถ้ามีปากกาคุณครูอยากให้ใช้ปากกา ถ้ามีปากกาอยากให้ใช้ปากกานะคะนักเรียนนะคะเด็กๆมาดูหัวข้อ
แต่หนูเขียนดินต่อไปแล้วอะครูแผ่น
เขียนเขียนที่สอบไปแล้วนักเรียนก็ไปลงปากกาอีกรอบนึงคุณครูย้ำแล้วนักเรียนขึ้นป สี่ แล้วนะคะเรียกว่า
ครับ
เป็นช่วงชั้นประถมปลายนักเรียนต้องใช้ปากกาแล้วนะ
งั้นเดี๋ยวนะที่ครูส่งมาแต่หนูก็ใช้ปากกาที่เหลือนะคะ เพราะอันนี้หนูยังไม่ได้ทำ
ครูครับ อันนี้ อันนี้มีอัน
ดูหัวข้อแรกค่ะนักเรียนคะ
อันนี้มีในที่ครูส่งมาไหมครับ
อะไรนะ
อันนี้มีในที่ครูส่งมาไหมครับ
อะไรคะลูก
อันนี้ไม่มีในที่ครูส่งมาในจดหมายนะครับในจดหมายอ่ะ
ในเล่มคณิตเข้มข้นเล่มหนึ่งหน้าที่ห้า
ในจดหมายอ่ะ มีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะลูกของหนูเพิ่งได้ตอนส่งไปรษณีย์ใช่ไหม
ใช่ครับ หนูเพิ่งได้
โอเคค่ะมาดูหัวข้อแรกครูเริ่มแล้วนะนะคะพร้อมเรียนแล้วนะคะนักเรียนนะ หนึ่งชั่วโมง นะคะโอเคตั้งใจ ไม่คุยแทรกนะคะลูก ใครที่ได้ยินไม่
ครูครับ คนติดไม้ไว้เกี่ยว
หูฟังก็ใส่หูฟังได้นะคะเสียบ small talk ได้อะมาดูหัวข้อแรกกันนะคะเขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวหนังสือ จุดประสงค์ก็ การเขียนนะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้นะคะ ของจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนได้อ่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะนักเรียน ข้อที่หนึ่งนักเรียนคะจำนวนนับของเรานะคะ ที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าอย่างไรคะลูก เขียนเป็นตัวหนังสือ ถูกต้องใช่ไหมคะ
สี่หมื่นห้าร้อยสิบเก้าครับครู
สามแสนลูก ใช่ปะ อ่านว่าอะไรนะลูกพร้อมๆเลยลูกนะคะ แสน
ครูให้ให้หนูเขียนไหมครับ
เขียนค่ะ สามแสนสี่หมื่นห้าร้อย เก้านะคะนักเรียนก็ใส่ลงไปนะคะเขียนตัวหนังสือลงไป
ครับ
คนไม่ปิดไมค์ นะเดี๋ยวคุณสำรวจก่อนซิใครไม่ปิดไมค์นะมีเสียงแทรกเข้ามา ทำให้เพื่อนฟัง ไม่ปิดไมค์แล้วก็ไม่เปิดกล้องด้วย ครูรู้แล้วว่าใครครูเห็นแล้วเนี่ยฮะ โอเคไม่มีเสียงแทรกแล้วนะทุกคนได้ยินเสียงครูเอกชัดเจนแล้วนะคะ อ่ะไปต่อนะคะลูกนะ ข้อที่สองค่ะลูกข้อที่สองมามาเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกเป็นตัวหนังสือกันโอ้ยอันนี้ง่ายอยู่เลยนะคะ ข้อนี้ค่ะเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า หนึ่งสองสามพร้อมกันค่ะลูกเจ็ดอะไรคะ เจ็ด
เจ็ดแส
แสนสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ
นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
ถูกต้องค่ะเจ็ด สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดอ่าเขียนลงไปเลยสะกดภาษาไทยถูกต้องด้วยนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วยี่สิบแปดคน ขาดอีกแปดคนนะลูกนะที่ยังไม่เข้ามา อาจจะยังไม่สะดวกใช่ไหม อ่ะ ต่อนะคะต่อไปข้อที่สามค่ะลูกสามสี่ห้านะคุณครูต้องเลื่อนสไลด์นะเพราะว่ามันเต็มจอนะคะลูกนะอ่ะข้อที่สามค่ะข้อที่สามค่ะ ตัวเลขฮินดูอาราบิกนี้ค่ะเขียนแสดงเป็นตัวหนังสือได้ว่าพร้อมกันหนึ่งสองสามออกเสียงค่ะ สอง
หก ห้าสอง
ห้าแสน สี่หมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสาม
สี่หมื่นสี่พันหก หกสามสาม
ถูกต้องแสดงว่าต้องเขียนได้ด้วยอ่ะเขียนลงไปเลยนะคะสองล้านนะคะ ห้าแสน สี่หมื่น สี่พัน หกร้อยสามสิบสาม สะกดภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะลูก ข้อหนึ่งสองสามยังครูเชื่อว่าอยู่แล้วนะคะ มาข้อสี่นะเริ่มเป็นจำนวนที่มากกว่าเจ็ดหลักขึ้นไปแล้วนะคะเป็นเก้าหลักแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวรอก่อนเนาะทุกคนกำลังเขียนอยู่ใช่ไหม
แป๊บนึงนะครับหนูหาขอหาใบใบงานก่อนนะครับ
ได้ค่ะเป็นเป็นเล่มค่ะลูก เป็นเล่มอย่างเงี้ยเลยนะไม่ใช่เป็นใบงานนะลูกนะ พอร์ตใช่ไหมพอร์ตเลขที่เจ็ดเมื่อกี้
มาจากพัสดุนะ
ใช่ใช่
จำไม่ผิดมาจากพัสดุครับ
เนี่ยพอร์ต
เป็นเล่มเลยพอดเล่มเลยเล่มใหญ่ๆเลย
อ่า
แมทเมติก
เอกสารเล่มหนึ่ง
สปอร์ตเล่มหนึ่ง
เห็นไหม
ติด back เมื่อกี้ติด background ครับ
อ่าโอเคอันนี้เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วครับ
ไหนเล่มหนึ่งนะ
นี่ค่ะพอส
ไหนเล่มหนึ่งนะ เนี่ย เนี่ย อีเนี่ยเนี่ย
พอร์ต
ไม่เจอเหรอ
พอเจอยัง เนี่ยเล่มเนี้ยลูก เห็นไหมลูก
เนี่ยอันนี้
แมททูแมติกหนูนึกว่าใบงานหนูตกใจหนูเลยหาใบงาน
ใช่ไงลูกเล่มนี้
เป็นหนังสือ
หนังสือพอ
วิ่งไปแล้ว
<laughs>
เออพอให้หูฟังครูพอก็ไม่ได้ยินครู
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคอ่ะเห็นยังเห็นแล้วเนาะโอเค
เอาครับ
นั่นแหละ
ก็ตกใจนึกว่าใบงานก็เลยหาใบงานตั้งนาน
เออ
เปิดไปลูกหน้าที่ ก็หน่อยเร็วหน้าที่ หน้าที่ห้าค่ะ
อันหนึ่งครับ
อ่ะโอเครอรอ
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วครับ
อ่ะ มา ข้อที่สี่นะพอสครูไปต่อข้อสี่นะหนึ่งสองสามเดี๋ยวพอสมาทำย้อนหลังนะอ่ะข้อที่
โอเคครับ
ข้อที่สี่มาเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าอย่างไรนะ
ห้าร้อยสามสิบเจ็ดล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้าครับ
เจ็ดล้านแปด แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้าครับ
ห้าอะไรนะลูก ห้าร้อยสาม
ห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ห้าร้อย
ล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้าครับ
ถูกต้องครับโหน่ารักที่สุดเลยช่วยตอบนะคะห้าร้อยสามสิบเจ็ดล้านนะคะแปดแสนนะคะ หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบห้านะคะอ่าหนูก็เขียนลงไปนะคะสะกดภาษาไทยให้ถูกต้องนะลูกนะ ห้องนี้ไม่ค่อยห่วงครูเชื่อว่านักเรียนอ่านได้อยู่แล้วนะคะ นะหลักการอ่านนะคะจำนวนนับที่มากกว่าเจ็ดหลักขึ้นไปนะคะนักเรียนจะไม่อ่านว่าห้าล้านสามล้านเจ็ดล้านแบบนี้เราจะไม่อ่านนะคะตั้งแต่ หลักที่มากกว่าหลักที่เจ็ดขึ้นไปเราจะอ่านรวบทีเดียวแล้วค่อยลงท้ายด้วยคำว่าล้านในหลักที่เจ็ดนะคะตัวอย่างเช่นก็คือข้อที่สี่นี้นะคะอ่านว่าห้าร้อยสามสิบเจ็ดล้านแล้วก็ค่อยอ่านปกติที่เหลือนะคะ โอเคต่อมาค่ะข้อที่ห้านะไปต่อแล้ว ข้อที่ห้าค่ะเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม
หนึ่งร้อยสิบสองล้าน
หนึ่งร้อยสิบสองล้านสามหมื่นแปดพัน
สามหมื่น แปดพันห้าร้อย
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
เก้าสิบเก้า
โอเคถูกต้องค่ะเขียนเป็นตัวหนังสือลงไปเลยในหนังสือของตัวเองค่ะ
ครูครับอันนี้ต้องถ่ายส่งไหมครับ
ไม่ต้องถ่ายค่ะลูกไม่ต้องถ่ายนะ
อ๋อทำไปพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทำไปพร้อมกันลูก
ครูครับการบ้านใน Google Form
ฮะ
ในคณิตธรรมดาต้องถ่ายส่งไหมครับ
ไม่ต้องค่ะลูกไม่ต้องนักเรียนคะทุกอย่างให้เก็บไว้ที่ตัวเองและนักเรียนค่อยส่งครูตอนเปิดเทอมนะคะยังไม่ต้องถ่ายส่งนะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จยังครับ คนอื่นเสร็จยังบอกครูด้วย
ยัง ยังครับ
ข้อสี่ยังไม่เสร็จเลยครับ
เดี๋ยวรอลูกเดี๋ยวรอนะ
แป๊บนึงนะครับหนูขอทำข้อสี่
ได้ครับได้ครับ วัตถุประสงค์แรกนะสำคัญมากๆนะคะเด็กๆต้องอ่านนะคะอ่านเขียนจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนได้นะคะ ข้อที่ห้าเนาะอ่านว่าหนึ่งร้อยสิบสองล้านนะคะสามหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ โอเค ได้อยู่ไหนดูซิเดี๋ยวสำรวจหน่อย ว่าแต่ละคนทำอะไรอยู่ ต้องเลื่อนหน้าจอดูก่อน โอ้โหน่ารักมากเลย โอเคตั้งใจทุกคน ตอนนี้เข้ามายี่สิบแปดคนเนาะ นะคะ
ครับ
ครั้งที่แล้วเหมือนจะเยอะกว่านี้เลย อ่ะไม่เป็นไรอาจจะไม่สะดวกเนาะ
ครั้งครั้งที่แล้วเยอะกว่าสามสิบอีกครับครู
เนาะครั้งนี้แค่ยี่สิบเองอ่ะยี่สิบแปดเองนะคะ ห้องเรามีทั้งหมดสามสิบหกคนนะครูดูรายชื่อแล้ว อ่ะโอเค
อันนี้มานับครูด้วยครับเอ็ดเองครับครู
อ๋อในนี้เขาจะนับอ๋อนับครูด้วยอีกหนึ่งใช่ไหมแสดงว่าก็แค่สามสิบเจ็ดใช่ไหมอ๋อโอเคอ่ะไปต่อนะข้อ
มีสามสิบห้าครับ
พร้อมยังข้อใหญ่
ก็มีสามสามหกครับรวมสามหก
ไม่เสร็จครับไม่ใช่ใกล้เสร็จแล้วค
สามหกก็ต้องมาแปดคน
โอเค ต่อไปนะคะ หน้าที่หกค่ะลูกไปต่อค่ะ ข้อสองใหญ่จงเขียนตัวหนังสือต่อไปนี้ให้เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก อ่ะ กลับกันบ้างแล้วนะคะ เมื่อกี้ข้อหนึ่งใหญ่ให้ตัวเลขฮินดูอาราบิกมา อันนี้ให้ตัวหนังสือบ้างให้เรามาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะครูเอ๋จะเปลี่ยนสไลด์แล้วนะ
แต่เพิ่งครูยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จครับ
อ่ะ อยู่บ้าน
ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
โอเค โอเค อ่ะ อ่ะ รอก่อนนะคะ
อยู่ก็ห้าอยู่เลย
อ๋อ อยู่ข้อห้าอยู่เลย โอ้ย โอเค นิดเดียวเองนะ บอกได้นะลูกเสร็จหรือยังไม่เสร็จนะคะ สงสัยตรงไหนให้รอตรงไหนบอกได้นะคะ
เสร็จเสร็จแล้วครับ ต่อไปข้อสองเนี่ยรอเลย
โอ เคครับ ข้อสองใหญ่ต่อเลยนะ เจไดเสร็จแล้วนะ
ครับ
โอเค
ที่หนูยังครู
อ่ะ โอเค มา เปลี่ยนสไลด์ก่อนนะคะลูกไปข้อสองใหญ่
เสร็จแล้วครับ
โอเค ข้อสองใหญ่ค่ะ หน้าที่หกมา เขาให้ตัวหนังสือมาใช่ไหมคะ ให้เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก โอเค มาช่วยกันนะคะ มีทั้งหมดสิบข้อเนาะ ข้อที่หนึ่งวันนะครูเอหาปากกาก่อน พร้อมค่ะลูก ข้อนี้หนึ่ง เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยเอ็ด ครูเอว่าให้นักเรียนทำก่อนดีไหม แล้วครูค่อยเฉลยดีกว่า ทำไปทีละ
เอาค่ะ
โอเค อ่ะนักเรียนทำก่อนห้าข้อค่ะ ห้าข้อ ห้านาที เราค่อยเฉลยดี
ข้อแรกเอ้ยไม่ใช่หน้าแรกหนูเผลอใช้ดินสอหน้าสองหนูขอใช้ปากกาได้ไหม
โอเคครับ ได้ครับ
ครูครับประเด็นคือปุ้มข้อห้าแล้วอ่ะ
ไวนะปื้ม
ข้อห้าแล้วอ่ะ
รอก่อน
ทำให้ถึง
รอด้วย
ปื้มทำต่อยาว
รอก่อน
เลย
เลยโอเค
รอก่อนเด้เพิ่งหนึ่งข้อหนึ่งเองเพิ่งหาปากกาเจอ
เราเรียนด้วยกันนะ เราต้องไปพร้อมกันนะคะ เสร็จก่อนไม่เป็นไร แต่เราก็ต้องรอเพื่อนด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปข้อสิบเลยครับ
อ่าทำไปก่อนได้ลูกนะ ให้หมดหน้าที่หกได้เลยนะคะอ่ะกำลังสำรวจรายชื่ออยู่นะ เดี๋ยวเช็คชื่ออยู่
อันนี้ใช้ดีนะเนี่ย
เจ็ดสิบสองห้า
หกพันแปดร้อยยี่สิบยี่สิบสองล้าน โอ้ my god
แปดมาแล้วนะคะ
แสนห้าหมื่น
มาแล้วยี่สิบสี่สิบ
หนึ่งร้อยสาม
แปดยี่สิบห้ากับสิบ สิบสี่สิบห้าสี่
แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้าน
<laughs> มีอ่านออกเสียงด้วยอ่ะ
อ๋อลืมปิดไมค์ครับโทษทีครับ
สิบหก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะ โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนอีกนิดนึงค่ะลูก
ยังไม่เสร็จครับ
ครับ โอเคครับ คุณครูรออยู่ค่ะลูก ยังไม่ถึงห้านาทียังทำได้อยู่
สาม
ยังทำได้อยู่
เก้าพันสี่ร้อยล้าน
ปื้มเปิดมาอีกแล้วนะ
อะไร
ลืมตั้งใจหรือเปล่า
นี้กด spacebar แน่เลย เอา
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ไหม
ใช่สงสัยน่าจะโดน spacebar
โอเคห้าข้อแรกเสร็จยังคะ
แล้วครับ
ห้าข้อแรกเสร็จแล้วนะ อ่ะมา มาดูห้าข้อแรกกันนะคะ ว่าถูกต้องไหมนะ ตรวจได้เลยนะคะ นักเรียนเนาะถือว่าครูเฉลยไปเลยแล้วกันนะคะ ลูก ดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งตัวหนังสือที่โจทย์ให้มาคือ เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยเอ็ดนะคะนำมาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ได้เป็นดังนี้อ่ะแป๊บหนึ่งนะลูกเปลี่ยนปากกาก่อนเจ็ดหมื่นนะคะเก้าพันสองร้อยเอ็ดถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องนักเรียนตรวจถูกนี่
ถูกนะครับ
ใช่ค่ะใช้ปากกาแดงนะ เขียนเครื่องหมายถูกต่อท้ายแบบนี้ได้เลยนะคะ
เขียนหมายถูกใช้ปากกาแดงแต่ถ้าเขียนตัวหนังสือธรรมดาใช้ปากกาน้ำเงินนะครับ
ถูกต้องครับ ข้อที่สองค่ะสามแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบห้ามาดูกันเอ๊ะว่านักเรียนเขียนถูกไหมนะสามแสนค่ะหกหมื่นเก้าพันนะคะสี่ร้อยหกสิบห้าอ่าถูกต้องไหมถูกต้องเขียนเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะผิดแก้ไขด้วยปากกาแดงนะ ไม่ต้องลบนะคะลูกผ่านนะคะ ข้อที่สามหนึ่งล้านนะคะหนึ่งล้านอ่ะต่อเลยสามแสนนะคะสามหมื่นนี่นะไม่ใช่สามแสนใช่ไหมลูกหนึ่งล้านสามหมื่นขอโทษนะคะลูกอ่ะสามหมื่น
ครับ
เก้าพันแปดร้อยสองอ่ะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ถูกต้องไหมคะถูกต้องเขียนเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ ข้อที่สี่ เจ็ดสิบห้าล้าน แปดแสน หนึ่งหมื่น เจ็ดพัน เก้าร้อย
เขียนคำนี้ นะครับ
สี่สิบสี่ค่ะลูกอืมถูกไหม ถ้าถูกเขียนเครื่องหมายถูกเลย
ถูกครับ
โอเค เก่งมาก สี่ข้อแรกตรงนี้บนหน้าจอนะเรียนค่ะ ใครตรวจไม่ทันมีไหม เพราะคุณครูจะต้องขยับสไลด์นะคะลูก เพราะมันเต็มหน้าจอครูและครูต้องขยับพื้นที่ขึ้นนะคะ คุณครูผ่านนะ สี่ข้อแรกตรงนี้นะคะ ครูไปต่อแล้วนะ โอเค ไม่มีสัญญาณแสดงว่าทุกคนเสร็จแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูขอเลื่อนสไลด์แป๊บนึงนะ เราจะมาต่อกันที่ข้อที่ห้านะคะ
ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูขอลบพื้นที่ก่อน ข้อห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มีใครยังไม่เสร็จไหมคะลูก ไม่มีนะ ทุกคนเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะ
ผมยังไม่ได้เสร็จ ผมยังไม่เสร็จข้อสิบครับ
ยังครับยังครับหนูยังไม่เสร็จครับ
โอเคข้อห้าเสร็จยัง แล้วข้อ
ผู้ผิดค่ะ
ข้อห้าเสร็จหมดแล้วครับทำข้อเก้าอยู่ครับ
โอเค โอเค อ่ะนั้นทำให้เสร็จก่อนนะคะ
ผมกำลังทำข้อแปดอยู่ครับ
โอเค โอเค นั้นเด็กๆทำก่อนนะคะ ทำให้เสร็จก่อนแล้ว เดี๋ยวคุณครูเฉลยให้ดูนะเรียนจะได้ตรวจได้เลยว่านักเรียนเอ๊ะทำถูกหรือเปล่านะนะคะ ต้องรอบคอบนะลูกนะ หัวข้อนี้ไม่ได้ยากมาก แต่เรียนต้องรอบคอบด้วยนะคะ อ่ะ ให้เวลาทำก่อน เดี๋ยวคุณครูค่อยเฉลยให้นะคะ มีหลายคนยังไม่เปิดกล้องให้คุณครูเลยนะลูก
อุ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครูไม่ต้องเขียนให้ครูนะ ไม่ต้องเขียน ไม่ต้องเขียน ครูเอ๋ยังไม่ได้ตั้งค่านะ เรียนห้ามขีดเขียนใดๆลงไปนะ ไม่ต้องเฉลยให้เพื่อนนะลูก ให้ครูเอ๋เป็นคนเฉลยเอง
รอเลยครับ
ครับ ข้อเก้าทำไมเลขตีมันเยอะจังครู
อะไรนะ
ตีแสนตีหมื่นตีพันตีร้อยตีสิบสี่
เอามาให้เรามึนไง เอามาให้เรามึนหน่อย เพราะนั้นเราต้องมีสมาธิในการทำ แล้วก็ต้องรอบคอบด้วย อ่ะ ข้อห้าน่าจะเสร็จแล้วเนาะ เพราะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยข้อห้านะคะ สี่ร้อยเอ็ดล้าน สี่ร้อยเอ็ดล้าน หนึ่งแสน หกพัน หกร้อย
เสร็จหมดแล้วครับ
โอเคหกร้อยสิบเอ็ด ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องนักเรียนตรวจถูกได้เลยนะคะ ต้องค่อยๆทำนะลูกเนาะต้องรอบคอบนิดนึงนะคะแล้วก็คุณครูใช้คอมบางทีคุณครูอาจจะเขียนตัวเลขไม่ค่อยสวยเขียนลูกน้ำไม่ค่อยสวยแต่นักเรียนทำลงไปในหนังสือของนักเรียนนักเรียนต้องเขียนดีๆนะ โอเคข้อที่หกเสร็จยัง เสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอเคคุณครูอ่านก่อน หกพันแปดร้อยยี่สิบสองล้าน หกพันแปดร้อยยี่สิบสองอ่ะอยู่ในหลักล้านนะคะ ตามด้วย สี่แสน ห้าหมื่น สองพันหนึ่งร้อยสาม อืมก็ได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ถูกไหมถ้าถูกตรวจถูกเลยนะคะ คุณครูใช้
ครับทำไม ทำไมสีมันเปลี่ยนนะครับ
เป็นคนเปลี่ยนสีเองค่ะลูกให้นักเรียนเห็นความแตกต่างชัดเจนนะคะ หกพันแปดร้อยยี่สิบสอง อยู่ในหลักล้านนะคะที่เหลือเราก็เขียนปกติ ถูกเปลี่ยนเองลูกครูเปลี่ยนเองอ่ะข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ด ไปต่อแล้วนะใครยังไม่เสร็จมีไหมลูกข้อเจ็ด ไม่มีนะ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน ค่อยๆเขียน แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านนะคะ ที่เหลือก็ปกติเลย สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย
สามสิบสี่
โอเคสามสิบสี่อ่าถูกต้องไหมถูกตัวถูกได้เลยโหตัวเลข
ครูครับ
เยอะนะคะ ต้องค่อยๆคิด
ครูครับ
นะครับ
ถ้าซูมมันตัดแล้วอ่ะถ้าซูมมันตัดแล้วเราต้องเข้ามาใหม่อีกรอบหรือเปล่าครับ
เข้าเข้าเข้าค่ะเข้ามาก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูจะ
โอเค
เวลาให้ลูกระบบมันเตือนไปทางหนูแล้วหรอหรือว่ายังไง
ไม่มันเหลืออีกเจ็ดนาทีครับ
อ๋อโอเคโอเค เข้าค่ะลูกเข้ามันยังไม่เตือนครูเอ๋เลยครูเอ๋ก็เลยยังไม่ได้ไม่ได้ดู เพราะว่าเรายังทำไม่เสร็จเลยเป้าหมายของเราวันนี้ครูกะว่าต้องให้เสร็จถึงหน้าที่แปดนะ
โอเคครับ
<laughs> ไหวไหมไหวไหมไหวอยู่เนาะอ่ะมาข้อที่แปด
ไหวมาก
ลูกไหวนะคะ
โอ้ไหวเลย
น่าเป็นหน้าแปลกง่าย
ง่ายเหรอจริงหรือเปล่า ข้อที่แปด เก้าพันสี่ร้อยล้านอ่ะมา เก้าพันนะคะสี่ร้อยอยู่ในหลักล้านเผยใส่ไว้ก่อนเลยนะคะตามด้วยห้าแสนนะคะสามหมื่นหกพัน
เจ็ด เก้าร้อยยี่
เก้า ร้อยยี่สิบเก้าอ่าโอเคถูกต้องไหมถูกต้องเขียนเครื่องหมายถูกได้เลยข้อที่แปด
ๆแอปเปิลผิดแอปเปิลบอกว่าเก้าร้อยยี่สิบหก
ใช่
ร้อย
แล้วเราเขียนเก้าร้อยยี่สิบเก้าถูกแล้ว แต่เราบอกเก้าร้อยยี่สิบสองเราลิ้นเรา
ครูถูกแล้วนะครูถูกแล้วนะใครผิดแก้ไขนะคะลูกใครถูกตรวจถูกไปเลยนะคะข้อเก้าข้อสิบใครยังไม่เสร็จมีไหมข้อเก้าข้อสิบมีไหมคะ โอเคไม่มีแสดงว่าเสร็จแล้วนะงั้นคุณครูเลื่อนสไลด์นะคะลูกนะไปที่ข้อเก้าข้อสิบนะคะ เลื่อนได้ยังได้แล้วเนาะโอเค เวถามเองตอบเองเลย <laughs> คุณครูจะคิดว่าที่นักเรียนไม่ตอบแสดงว่านักเรียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอลบแป๊บนึงนะลูกนะ
ครับ แค่ตายต่อเลย
ต่อเลยข้อเก้าข้อสิบค่ะมา อึ๊บอ่ะข้อที่เก้า แปดพันสองร้อยห้าสิบล้านมาแปดพันนะคะสองร้อยห้าสิบเนี่ยอยู่ในหลักล้านนะคะตามด้วยสี่แสน โอ้โห
สี่โมง
สี่พัน สี่ร้อยสี่สิบสี่
สี่ร้อยสี่สิบสี่
นะโอเคได้ออกมาเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมคะ เออเลขสี่เยอะจริงด้วยเนาะอย่างที่เจไดบอกเลยใช่ไหมใช่ไหมไอซ์เลขที่ยี่สิบห้า
สงสัยสงสัยสี่น่าจะเป็นโรคเบาหวานครับ น้ำตาลเยอะเกิน
อ๋อจ้าข้อที่สิบค่ะลูกมา ข้อที่สิบค่ะห้าหมื่นห้าหมื่นอะไรเนี่ยลูกอ๋อห้าหมื่นสองล้านโอเคห้าหมื่นสองล้านห้าหมื่นสอง
สอง
โอเคอยู่ในหลักล้านนะคะ ครู
แล้วก็
ครูเขียน
สามห้า
ใช่แล้วตามด้วยอะไรลูกหกแสน
เอ้ย
หกแสนสามหมื่นนะลูกห้าพัน
แล้วก็เก้า
เก้า ใช่ปะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอเคถูกต้องไหม
อืม
หน้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ
ผมฝืน ไป
อะไรนะแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
เดี๋ยวโตมาเปิดฝืนไม่ได้นะมันเสียหมดเลยนะ
เข้าแล้ว ได้ไหมครับลูก ใครถูกหมดเลยสิบข้อ
เรียนตัวหนังสือ
ยกมือ อ่าเก่งมากเก่งมากเก่งมากเห็นอยู่นะเห็นอยู่นะยกมือนะคะนักเรียนคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกจากระบบแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวนักเรียนกลับเข้ามาใหม่นะคะตอนนี้เตือนแล้วเหลือสิบนาทีใช่ไหมกัน ใช่ปะ
ฮะ
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะเดี๋ยวเข้ามา
ร้อน
สวัสดีค่ะเข้ามาใหม่ครับ
กูเข้ามาอีกแล้ว
เข้าใหม่อีกรอบนึงอย่าเพิ่งหายไป
ที่หนูหลุดแล้วหนูเข้าใหม่แล้ว
โอเคโอเคครับเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะเดี๋ยวครูเอสสต็อปตรงนี้ก่อนนะคะ